สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง adisornfamily นะฮะ อ่า นี่นะครับ หลังจากที่แอดไม่ได้มาหนึ่งวันนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ไม่ได้มาหนึ่งวันเกิดอะไรขึ้นกับที่นี่นะฮะ อ่ามีความเปลี่ยนแปลงนะฮะ โอ้ ย้าย เครื่องกรองนะครับ เอามาไว้ ข้างแท้งน้ำนะครับ เครื่องกรองน้ำนะครับ จากข้างหลังบ้านนะครับ ที่เอาไปลองทดลองระบบน้ำนะครับ ถูกย้ายมาตรงนี้นะครับ น้ำตอนที่ทดลองใช้นะครับ สะอาดนะครับ สะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับ ตอนนี้ หลังจากที่ เสียเสีย ต้องได้ซื้อปั๊มมาตัวที่สามมานะครับ ไม่ต้องใช้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ มันต่อกลับไปกลับมาหลายรอบนะครับ ตอนนี้ ใช้แค่ปั๊มเดียวแล้วนะครับ ออกมาจากแท้งน้ำ น้ำจากแท้งนี้นะครับ ถูกเครื่องสูบ ระบบน้ำเข้าไปที่แท้งเพื่อนำน้ำออกมาใช้นะครับ แล้วก็น้ำจากแท้งก็กลับลงมาสู่ท่อ แล้วก็เข้า เข้าถัง แสดงว่าตัวนี้อยู่ระหว่างการ ทดลองเนาะ เท่าที่ผมดูนะครับ น้ำจากแท้ง ต่อ ต่อบำบัดแล้วสูบกลับเข้าไปที่แท้งเหมือนเดิม ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ข้อต่อตุ๊ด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  อ๋อเป็นน้ำขาออก อ๋อคนละเส้นคนละเส้นอ่ะ อ่าตัวที่ผ่านการกรองแล้วจะไปอีกเส้นหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวดู ท่อเยอะนะครับ ท่อเยอะแอดแอด ต้องดูก่อนว่าพี่เขาต่อยังไงนะขออนุญาตดูก่อนนะครับ ทำความเข้าใจกับระบบแท้งน้ำนี่ก่อนนะฮะ ทำความเข้าใจกับระบบแท้งนี่ก่อน อ่านี่เป็นการต่อ เนื่องจากว่ามันมีสองถังนะครับ น้ำทั้งสองแท้งต่อเข้าที่ วาล์ว ตัวด้านซ้ายมือของทุกท่านนะครับเข้าน้ำขาเข้าแล้วผ่านจากวาล์วออกมาด้านขวาแล้วถูกอัดขึ้น ไปที่เครื่องกรองตัวแรกนะครับเครื่องกรองตัวแรกกับเครื่องกรองตัวที่สองคือ หลักการเดียวกันก็คือกรองได้ทั้งสองนะครับแค่ใช้สองอันนะครับเฉยๆนะครับ นะครับ อันแรกกับอันที่สองก็คือ เครื่องกรอง มาตรฐานเดียวกันเนาะ นะครับ แต่ว่าใช้ใช้สองแท้งนะครับ แล้วก็ มันจะมีท่อที่ต่อทิ้งออกมานี่น่าจะเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ซึ่งปล่อยเป็นท่อลอยไว้ตรงนี้ เอาไว้ปล่อยน้ำทิ้งออกจากตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ดูว่าน้ำที่ ผ่านการกรองออกมาแล้วกลิ่นมีกลิ่นเป็นยังไงบ้างนะครับ มีกลิ่นหรือเปล่าหรือว่าใสแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมหาตัวก๊อก ทดลองดูสักครู่หนึ่ง แล้วมีตัวที่ มีแท้งน้ำที่เป็นน้ำดีหรือเปล่านะครับ ผมอยากรู้ว่าน้ำ ที่ต่อออกจากเครื่องแล้วนะครับ ออกจากแท้งน้ำแล้ว เดี๋ยวนะ ผมดูตรงนี้ อันนี้คือน้ำน้ำดี ตรงนี้ ไปนี่ ต่อไปนี่ แสดงว่าตอนนี้ น้ำดี น่าจะยังไม่มีถังเก็บ เท่าที่ดูจากตรงนี้นะครับ น้ำที่เป็นน้ำดีที่ผ่านการกรองแล้วยังไม่มีถังเก็บน้ำที่เป็นน้ำดี เพราะน้ำสองถังนี้เป็นน้ำ เป็นน้ำที่มีน้ำคำทั้งสองถังนะฮะ เดี๋ยวแอดขออนุญาตดูน้ำและกลิ่นน้ำสักครู่หนึ่งนะครับ ขอรีวิวให้ เอฟ ซี ชมนะ น้ำมี สีที่สวย สีของน้ำ สวยมากเลยนะฮะ นี่นะครับ ใส ต่างกันกับตอนที่ยังไม่กรองที่ ไหลนองเต็มนี้นะครับ เหมือนเหมือนรถ น้ำมันคว่ำแถวนี้นะฮะ วันที่น้ำล้นนะครับ ตอนนี้สีสวยนะครับ สีสวยแล้วก็ใส ตอนนี้ขอดมดูก่อนนะฮะ วันนั้นแบบดมไม่ได้เลยแบบขิวมาก ไม่มีกลิ่นคุณผู้ชม ไม่มีกลิ่นเลย เหมือนน้ำปกติเลยครับ ไม่มีกลิ่นนะฮะ ว้าว น่าจะอาบได้สบาย อย่างสบายแล้วนะครับ อาบได้สบาย ไม่มีกลิ่นแล้ว โอ้ สุดยอดเลยเครื่องกรองน้ำแบบนี้นะครับ ก็ถือเป็นความรู้นะครับ ถ้าใครที่อยู่ในพื้นที่ที่ เอ่อ มีปัญหาด้านน้ำนะครับ เครื่องกรองน้ำแบบนี้นะ ตัวละ ตัวละ ถ้า ถ้าจำไม่ผิดวันนั้นถามพี่เดี่ยวก็คือตัวละ เจ็ดพัน นะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นการแก้ปัญหาที่ อ่า ดีนะครับ ดี แต่ว่าตอนนี้ อ่า ผมว่าตัวนี้ อ่า ขอเสนอแนะนิดนึงนะฮะ ทุกอย่างดีหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่ ทำแท้งน้ำ ไอ้ทำ เทปูนนะครับ เทปูนให้ความแข็งแรงเพื่อป้องกันดินทรุด ป้องกันดินพังทลายนิดนึงนะครับ แล้วก็ อาจจะก่ออิฐบล็อกรอบ เพื่อให้ อ่า ตัวแท้งมีความแข็งแรงนะครับ อาจจะก่อหรือว่าเทปูนล้อมรอบบริเวณ อ่า ตรงก้นของเครื่องกรองน้ำนิดนึงนะครับ เพราะว่า แท้งมีขนาดใหญ่แล้วมีน้ำหนักนะครับ เราไม่รู้ว่า อ่า ในอนาคตนะฮะ อ่า ป้องกันอะไรมาชนหรือมีอะไรมาล้มทับนะฮะเนาะ จะได้แข็งแรงเพิ่มขึ้นนะครับ อันนี้ข้อเสนอแนะของแอดอดิศรนะฮะ ก็เดี๋ยวรอดูอีกทีนะครับ อ่า เพราะว่าตอนที่ตั้งแท้งน้ำสองอันนะครับ ไม่ได้เทปูนนะฮะ ไม่ได้เทพื้น ไม่ได้เทคอนกรีตนะฮะ ก็เดี๋ยวค่อยพัฒนาปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับนะ อันนี้ก็เป็นส่วนของบ้านสวนพี่หนูนานะครับ แล้วก็มี มีผักด้วย ว้าว เอาผักอะไรมาปลูกนะฮะ นะ เพื่อนเอาผักอะไรมาปลูกพี่ๆ นะ นี่ โอ้ มีหอมบั่วแล้วก็ ผักอะไรอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้นะฮะ ผักสวนครัวพี่หนูนานะ อ่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ